แล้วในที่นั่ง
ครับผม
เกมที่เราจะเล่นจะคือเกมทายคำหรือว่าใบ้คำอ่าเจมีไนน์
อ่า
ครับ
ก็คือต้องเป็นคนทาย เดี๋ยวน้องเนี่ยจะเป็นคนใบ้หมายถึง
ได้เลย
Top Spender จะเป็นคนใบ้
ได้
นะครับ เดี๋ยวจะมีการเลือกทีมนะครับ เป่ายิงฉุบกันคนชนะจะได้เลือกทีมว่าจะได้ทีมเลขคู่หรือเลขคี่เป็นของตัวเอง ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิง
ได้
ว้าย
อ่า
เอ๊ะเป็นไงล่ะ
อย่างเงี้ย
เป็นไงล่ะ
เจมีไนน์ก็ชนะดีเพราะว่ารักชนะทุก
เฮีย มาแล้ว
ไม่เอา
อ้าว
ขอแค่ค้อนกรรไกรกระดาษพอ
อะไร
ก็คุณจะมาเล่นแบบเนี้ยมันเป็นคนเล่นแบบหนุ่มเจ้าชู้ว่าแบบเนี้ย
เออ ขี้โกงมากเลยเจมีไนน์
เจ้าชู้ไหม
เออเจ้าชู้มากเลย
เออมันดูแบบเจ้าชู้อะ
อย่านะเนี่ยตัดคลิป TikTok ลงไปเลยนะตัดตัดที่โพสเขาอย่างนี้อย่างนี้ผมตัดตลอดอะตัดไปเลยนะ
อ่ายันยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
อ้าวแพ้
อ่าน้องเจมีไนน์จะเป็นคนเริ่มก่อนนะครับเดี๋ยวให้เจมีไนน์เลือกว่าจะเอาทีมเลขคู่หรือทีมเลขคี่ครับ
อ่า
คู่แล้วกันครับ
อ่า
ทีมเลขคู่ขึ้นมาจ้า ด้านไหนจ้าอ่ะด้านนี้อ่ะเด็กๆมาอยู่ฝั่งนี้ลูก
เพราะเราคนกัน
เด็กๆมาอยู่กับพี่อ๋องฝั่งนี้นะครับ
อ้าวอยู่ฝั่งนู้นเหรอฝั่ง
อยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้
โอเค
โอเค โอเคนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะมีนะครับหมวดคำละสิบคำให้แต่ละทีมใบ้นะครับใบ้เสร็จแล้วตอบถูกหรือตอบผิดแต่ถ้าหมดคำของตัวเองปุ๊บส่งไมค์ให้เพื่อนแล้วเราก็ไปต่อข้างหลังแล้วเพื่อนก็จะขยับขึ้นมา
Yeah, you understand?
โอเคไหมจ๊ะ โอเคไหมจ๊ะ
Very good.
เราจะมีหมวดให้เลือกนะจ๊ะ
ครับ
สองหมวด
อือฮึ
หมวด A และหมวด B เลือกหมวดไหนดีจ๊ะ
บท A ครับ
หมวด A นะจ๊ะหมวด A คือ สัตว์โลกน่ารักนะ
โอเค
เรามีเวลากี่นาทีจ๊ะ
เหรอ
ไม่เกิน
ผมพูดได้ไหม
ไม่เกินเรามีเวลาสี่นาที
อ่า
ถ้าทำได้หมดเลยสิบคำก็คือเก่งมาก สี่นาที
พูดได้ไหม
พูดได้แป๊บหนึ่งมีเวลาเกมหนึ่งเนี่ยสี่นาทีทำให้ได้มากที่สุดถ้ารู้สึกว่าคำของเรามันดูแบบตอบไม่ได้สักทีสามารถข้ามได้แล้วไปคำอื่นก่อนแล้วค่อยกลับมาคำเดิมได้นะครับแต่ถ้าเกิดเสร็จก่อนสี่นาที
หรือว่าแค่ทำท่า
ทั้งคู่เสร็จก่อนเราจะดูว่าใครทำเวลาได้น้อยกว่ากันนะโอเคป่ะโอเค
ครับ ได้ครับ
ทางนี้สามารถพูดได้ทำท่าทางได้แต่ห้ามพูดคำนั้นออกมาหรือห้ามพูดคำภาษาอังกฤษที่แปลออกมาได้คำคำนั้นทางนี้ก็สามารถตอบไปได้เรื่อยๆถ้ามีคำไหนออกมาเดี๋ยวพี่จะบอกว่ามีหรือไม่มี
ได้ ได้เลย
พร้อมไหมครับ สี่นาที
ต้องเป็นผู้เล่นที่ดี
อุ้ยอุ้ย
นะ
คุณคะถือสคริปต์ค่ะ อุ๊ยดูทุลักทุเลมาก
Slate Latte
ทุลักทุเลมากสัตว์โลกน่ารักครับ
ผมเป็นคนไทยใช่ไหมครับพี่อ๋อง
ใช่ครับ
โอเค
สักครู่นะครับโอเคครับ
งานง่ายแล้ว
คุณห้ามมองดิฉันนะคะ
เดี๋ยวผมอยู่ข้างหลัง
โอเคสัตว์โลกน่ารักนะครับพร้อมนะครับ สี่นาทีไม่ใช่เดี๋ยวเลื่อนผิดแก สี่นาทีพร้อมแล้วเริ่ม
อ้าวไม่รู้จักตั้งแต่แรกเลยเหรอ
เอาไว้ทาเอาไว้ทา
ลิปสติก
แกถูกบทนี้ถูก
ฮะ
มันสัตว์โลกยังไง
สัตว์โลกยังไงอะ
นี่ไงมาแล้ว
แมว
เฮ้ยเก่งมากอ่ะ ข้ามเหรอ อะไรอะอะไรอะ
กระต่าย พี่อ๋องโฟร์ โฟร์แมว เอ่อกระต่ายไง อ๋อชินชิล่า
ใบได้พูดอะไรนะอะไรนะ
ชินชิล่าชินชิล่า
เออถูก
โอ้
cushion
อ่า
รองพื้น
ทาเอาไว้ทา
ครีมกันแดด
ขาวขาว
ครีม
ขาวขาวเป็นตลับ
ตลับ แป้ง
แป้งอะไรแป้งอะไรมีคำว่าแป้ง
แป้ง แป้งแห้งแป้งเย็นแป้ง
เออเขาเรียกแป้งอะไร
แป้งพับ
เออแป้งพับถูก
ปลา
ปลาค่ะมีคำว่าปลาค่ะ
ปลาช่อนปลาว่ายปลาสวาย
อะไรนะ ตัวแบนๆตัวแบนๆตัวแบนๆหางยาวๆอะไรอะ
ตัว ปลา สติงเรย์ สติงเรย์คืออะไรวะ เออ โจกระเบนปลากระเบน
เออปลากระเบนถูกปลาจงกระเบนเลิศ
ไก่
เออถูก
เต่า สล็อต
สล็อตถูก
หมี โอ้ได้เลยเหรอ
หมีถูก
โอ้
โอ้
อยู่ขั้วโลกเหนือขั้วโลกขั้วโลกใต้
หมีโพล่าเพนกวิน
ไม่ใช่ เออ
เออเพนกวินถูก หมดแล้วกลับไปคำเดิม นี่คำนี้
ตรงข้ามกับผัว
ตรงข้ามกับหัว
ผัวผัว
ผัวเมีย
เออมีอะไร
เมียเอาเมียแคท
เออมีแค่ถูกหมดทุกคำแล้วหยุดเวลา
เฮ้ย
เฮ้ยคุณเก่งอ่ะ
ปลาจงกระเบนเมื่อกี้ดีมากเลย
โทษนะ ปลาจงกระเบนคือเลิศมาก บอกเลยเป็นความเลิศมากปลาจงกระเบนนะครับ
ไม่ คิดคำไม่ออก Come on come on come on come on baby
ตรงข้าม เชิญ น้องโฟร์ทด้านนี้จ้ะ
ได้เลยครับ อันนี้ครับ
โฟร์ทรู้สึกยังไงบ้างจ๊ะกับเกมเมื่อสักครู่นี้
ครับ รู้สึกว่าผม
เขาทำได้ดีไหมหรือคิดว่าเราได้จะทำได้ดีกว่า
รู้สึกว่าเขาก็ทำได้ดีแล้วนะแต่ว่าผมว่าผมทำได้ดีกว่า
จ้ะ คิดว่าเราจะทำไปได้ภายในเวลากี่นาที
ขอแค่หนึ่งนาทีพอ
นี่น่ะ คุณเขาบอกว่าเขาจะทำหนึ่งนาทีคุณว่าไง
No no no
<laughs> no no no
no no
หมดอะไรครับ
โฟร์เป่ายิงฉุบแพ้นะครับดังนั้นจะไม่มีการเลือกหมวดเหลือหมวดเดียวคือ
อ่า
หมวดกีฬา
อ๋อ กีฬานี่ผมถนัดเลย
ง่ายเราทำท่ากีฬานั้นๆได้แต่ถ้าเกิดเจอคำที่เป็นแบบผลิตภัณฑ์ใน Eve and Boy เราก็ใบ้ตามนั้นแล้วกันเนาะพร้อมนะครับ หมวดกีฬาสำหรับทีมน้องโฟร์ พร้อมแล้วเริ่ม
เอ่อชื่อเต็มมันมีคำว่าเซปัก
ตะกร้อ
เริ่ม
อืมง่ายมาก
เร็ว
วอลเลย์บอล
ถูก
ต่อยมวยมวยไทย
มวยถูก
เฮ้ย ง่ายจังอ่ะ
ว่ายน้ำ
เฮ้ย
ถูก
เฮ้ย
ปิงปอง
ยัง
อ่ะสนุก
สนุกอะไร
สนุกสนุกไง
สนุกอะไรล่ะ
สนุกอะไรอ่ะ
แทงสนุก
อ้าว
สนุกอะไรชื่อเต็มๆเขาเรียกว่าสนุกอะไร
อ้าว อ้าว
อ่าสนุกเกอร์อ่าโอเคโอเค
เออ
อ่ะวิดพื้นอะไรอ่ะ
ไม่ใช่วิดพื้นเออยกน้ำหนักถูก
อ๋อยกน้ำหนักยกน้ำหนัก
เล่นบนหิมะ
ฮะ
เล่นบนหิมะ ลงเขาเล่นบนหิมะลงเขาเขาเรียกว่าไถอะไร
สกูตเตอร์เหรอ
ไม่ใช่
ฮะ
มีคำว่าสะมีคำว่าสะเออสกีถูก
อ๋อสกีสกี เจ็ตเจ็ตเจ็ตสกี
โอ้โหมีคำว่าสะด้วย
เออถูก
น้ำหอม เอ้าถูกเฉยเดี๋ยวนะ
สกุตเตอร์
อีฟแอนด์บอย
ถูก เร็วกลับมาคำนี้เร็วเร็ว
เอ่อตัวอ้วนๆนะคะที่เล่นไม่ใช่เป็นกีฬา
หมี หมู
ของญี่ปุ่นกีฬาญี่ปุ่นเอาไว้ทุ่ม
ใจแอน
ไม่ใช่คนญี่ปุ่นคนญี่ปุ่นตัวใหญ่ๆอ้วนๆสองคน
กีฬาญี่ปุ่น คนอ้วนๆอ่ะ
อ๋อ
ไว้ทุ่ม
อ่า ซูโม่ซูโม่
หมดเวลาหยุดหยุดเวลาเลยจ้ะหยุดเวลาจ้ะเธอฉันตื่นเต้นยิ่งกว่าไหนทั้งสิ้นเลยอ่ะ
โอ้โห
คนที่ตอบว่านาทีหนึ่งไม่ถึงอ่ะเข้าข้างจ้ะ
เออ
เธอเข้าข้างกันจ้ะ
อืม
และเวลาที่ทำได้ก็คือ
คือ
พี่พี่หน้าจอมันดับไปแล้วอะ
หนึ่งนาทียี่สิบเจ็ดวิครับเมื่อกี้
หนึ่งนาทีกับ ยี่สิบเจ็ดวิครับโฟร์ชนะไป
โอ้ ย
เศร้า
เอาล่ะ
ไม่ไม่เห็นใจคนเจ็บขาหน่อยหรอครับ
เนี่ยเขาอ้อนนะ
ผมเจ็บขา
อ่ะอ่ะในเมื่อเจ็บขา
นะ
งั้นตัดขาออกไปเลย
โอ้โห
ได้ไหม
ทารุณมาก
อ๋อทะลุไปเหรอ งานโฟร์ไปช่วยเขาเต้นได้ไหมลูกเอ
อ้าวได้สิเอาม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 า
นี่
อ มันก็ต้องเต้นคู่กัน
เสียงเรากลัวจากมันริก
เอ
เออ
อ พร้อมไหมครับ
เออ
แต่ในคอนเสิร์ตไม่พอ
คุณเต้นกันได้ใช่ไหมเพลงนี้
อ๋อในคอนเสิร์ตเต้นมาแล้วครับผม
อ่าในคอนเสิร์ตเต้นไปแล้วดังนั้นเนี่ยไม่น่าจะเป็นเรื่องยากสำหรับพวกเขาทุกคนหยิบกล้องขึ้นมานะครับ
อ้าว
ไม่ต้องหยิบก็ได้ครับ
ไม่ได้หยิบกันเลย
หมายใจว่าเราจะได้การบันทึกภาพนี้นะครับ พร้อมนะครับ เดี๋ยวขอเหยียบก่อนเดี๋ยวติดเฟรม หนึ่ง สอง สามไปจ้ะ
นอกกรุงหัวจุกมันริก จอกควิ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 กจอกจอกควิกกุลีตีแคว เสียงเด็ดอยากเป็นเจ้าของ ถ้าได้มาเลี้ยงฟังเสียงที่น้ำชายคลองเมื่อยามว่าเวเมืองน้องฟังเสียงนกร้องจากสบายใจ
โอ้โหมาเวช้าซะด้วย
เสียงนกรุงหัวจุกมันริก จอกควิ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 กจอกจอกควิกกุลีตีแคว นั่งแค่
โอเคปรบมือ
ไปว่ามา
Yeah.
anything you want
Yes.
เนี่ยชื่อเพลงอะไรนะ
อ่า
Anything you want.
ชื่อเพลงอะไรนะ
เอาเอาอะไรว่ามา
เอาเลยว่ามา เอาเลยว่ามา
ใช่แล้วก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรซีรีส์ครับซีรีส์เรื่องใหม่ของพวกเราสองคนในปีหน้าครับ
ครับ
ครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ก็รับรองว่าจะตั้งใจทำอย่างเต็มที่ครับผมขอบคุณมากครับ
โอเคเจมีไนน์แล้วครับมีอะไรฝากไหมจ๊ะ
ครับเอ่อเช่นเดียวกันเลยครับ เหมือนกันเลย แล้วก็เอ่อจะมีพวกแฟนมีตที่ไปเอ่อต่างประเทศกันครับ มีทั้งเป็นคู่แล้วก็มีทั้งไปกับหลาย
จ้ะ
ๆ คนด้วยครับ
ครับ
แล้วก็เอ่อ อะไรอีกนะ มีไหม รู้ไหม ไม่รู้โอเค
รู้ไหมจ๊ะรู้ไหมจ๊ะ
รอติดตามได้ทาง จี เอ็ม เอ็ม ที วี ครับ
ครับผม
โอเคนะครับ ท่านต่อไปเตรียมตัวเลยนะครับ โอเค โอเคท่านต่อไปเชิญเลยครับขอบคุณครับ ถ่ายแต่โพลารอยด์เท่านั้นนะจ๊ะแล้วก็เดี๋ยวมอบโพลารอยด์ให้ด้วยเลยจ้า ขอบคุณครับเชิญท่านต่อไปเลยครับ ขอบคุณครับเชิญท่านต่อไปจ้า ขอบคุณครับเชิญคนต่อ เชิญเลยจ้าท่านที่แปดครับเชิญครับ โอ้ยน่ารัก น่ารักไหม น่ารัก หนึ่งสองสาม โอเค อ่ะกล้องหลักของเราหน่อยนะครับ เลิศ แมนแมนครับ ขอบคุณครับท่านต่อไปจ้าเชิญจ้า ขอบคุณครับ อ้าย ทำไมทำอย่างนี้อ่ะ แน่นอีกสิแน่นอีกนิดนึง